พัก สามสิบ นาที เสียรอบหรือซ่อนกำไรไว้กันแน่ ลองคิดแบบง่ายที่สุด ถ้าไม่พักเราจะถึงไวขึ้นครึ่งชั่วโมง แต่ต้องสู้กับหนังตาหนัก เท้าขวาหนัก คันเร่งแกว่ง เบรกร้อน ยางร้อน หัวใจร้อน ความพลาดเล็กน้อยระหว่างง่วงหนึ่งครั้ง ราคาแพงกว่าครึ่งชั่วโมงที่ประหยัดไว้ทั้งปี ถ้าพัก สามสิบ นาทีที่เหมือนไม่ทำเงิน กลับเป็นเวลาที่ทำกำไรเงียบๆ ดับเครื่อง ไม่เดินเบา กินน้ำมัน ยืดเส้น ดื่มน้ำ คืนสติให้ตาและเท้า เดินวนรอบรถ เช็คลมยางด้วยสายตาและฝ่าเท้า จับดุมล้อดูความร้อน ก้มมองผ้าเบรก มองหาคราบรั่ว รัดสายให้แน่น เช็คสลักคิงพิน โทรแจ้งปลายทางยืนยันเวลาถึง ปรับเส้นทางหลบรถติดอีกนิด พอกลับขึ้นรถ คันเร่งจะนิ่ม ความเร็วจะนิ่ง เบรกจะไม่หอมไหม้ และรอบเครื่องจะไม่ถูกลากทิ้งไปทีละนิด น้ำมันจึงอยู่กับเรานานขึ้น ยางสึกช้าลง ผ้าเบรกหายร้อง ครึ่งชั่วโมงนี้เลยแปลงร่างเป็นกำไรที่ไม่ต้องบันทึกบัญชี แล้วอะไรคุ้มกว่า การฝืนวิ่งต่อกับความเสี่ยงที่ประเมินค่าไม่ได้ หรือการพักสั้นๆ ที่ยืดอายุรถ ยืดอายุคน และยืดกำไรให้ยาว คำคมวันนี้ กำไรไม่ใช่แค่เงินที่เข้า แต่คือความเสี่ยงที่เราไม่ปล่อยให้เกิด ถ้าคุณเห็นด้วยกับการพักแบบมีวินัย กดติดตามไว้ คลิปหน้าแจก checklist พักระหว่างทางที่ใช้ได้จริงสำหรับรถงานหนักทุกคัน